สวัสดีครับ ก็ วันนี้เรา จะมารีวิว นี่นะครับ เป็นสว่าน DEWALT นะครับผม ก็ ตัวนี้นะครับ สามารถถอดแยกตัวนี้ได้ ชุดนี้ เวลาเราใช้เราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ชึบ โอเค เสียบเข้าไปอย่างนี้ ก็ อ่ะ นี่สว่านจบละ ตั้งไว้นี่ก่อน แบตที่ใช้นะครับ จะเป็นแบตขนาด ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ผมมีทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สองก้อน แต่ก็ยังไม่ใช่ไฮไลท์หลักของเรา ไฮไลท์หลักของเราก็คือนี่นะครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้ เครื่องดูดฝุ่น นี่ครับ ที่ใส่แบตเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ ใส่แบต เวลาใส่แล้วก็ใส่อย่างนี้กันเลย นี่จะเป็นตัวฟิลเตอร์ในการเก็บฝุ่นครับ <coughs> ตัวนี้สามารถเป็นสวิตช์แบบ อันนี้จะเป็นใช้แบบเขาเรียกอะไรนะบลูทูธ แต่ถ้าเราเปิดถ้าเราเปิดมาตรงนี้มันจะเป็นการดูดนะครับดู ค่อนข้างแรงเลย เวลาเราใช้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะ เสร็จแล้วเราก็ นี่เป็นตัวสว่านครับ ชึบ ลักษณะก็ประมาณนี้ นี่ จริงๆมันก็ต่อแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เกี่ยว จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้เลย แล้วก็ถือ แต่ว่าไอ้แบบนี้เราก็คือต้องเปิดตัวเครื่องดูดฝุ่นก่อน แล้วก็จะมีสายเป็นสายสะพายข้างก็มีนะครับ มีแถมให้ ลักษณะอยู่อย่างนี้เลยนี่ เห็นไหม ก็ค่อนข้างน้ำหนักเบานะครับ ต่อจะมาหนักตรงนี้ มันต้องพ่วงแบตสองก้อนนะ ถึงว่าเราไม่ใช้แล้วก็ปลดออกอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็สามารถถอดอันนี้ได้ ชึบ ก็จะเหลือแค่ตัวนี้ละ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ ตัวนี้จะเป็น เออสว่านโรตารี่ครับ เป็นรหัส ดี ซี เอช สองสองเจ็ดสาม นะครับผม ตัวนี้นะ แล้วก็ไอตัวนี้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น DWH สองศูนย์หนึ่ง ดี นะครับผม เราใช้ก็อยู่อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไป ชึบ แค่นี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ก็เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ จะเป็น DWH หนึ่งหกหนึ่ง นะครับผม ตัวนี้จริงๆใช้แค่ สิบแปด โวลต์นะ น้ำหนัก สองกิโล แต่ผมไม่รู้ว่ารวมแบตหรือเปล่านะ แต่ว่าแบตผมถามร้านมาแล้วเขาบอก แนะนำเป็นแบต ห้า แอมป์ขั้นต่ำ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้นานขนาดไหนนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ